ผลของการตัดไฟ 2 จุดบริเวณชายแดนอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายก็ไม่ได้ทำให้จังหวัดท่าขี้เหล็กมืดสนิทนะคะที่นั่นยังคงมีไฟฟ้าใช้ตามปกติแต่สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาผลกระทบที่เห็นได้ชัดก็คือการห้ามส่งออกน้ำมันเชื้อเพลิงค่ะซึ่งนั่นทำให้ราคาน้ำมันในฝั่งเมียนมาปรับตัวสูงขึ้นเท่าตัว รถขนส่งน้ำมันหลายสิบคันจอดรออยู่บริเวณที่พักกรมทางหลวงในอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายหลังไม่สามารถส่งน้ำมันไปยังจังหวัดท่าขี้เหล็กประเทศเมียนมาได้ คนขับรถขนส่งน้ำมันหลายคนนอนพักค้างที่นี่ค่ะบางคนรอมาแล้ว 2-3 วัน คนขับรถขนส่งน้ำมันบอกกับทีมข่าวบอกว่าเพิ่งทราบว่าห้ามส่งออกน้ำมันไปยังเมียนมาทำให้ได้รับผลกระทบอย่างมากเพราะว่าเขามีรายได้ขับรถเป็นเที่ยวพอมาถึงแล้วขนส่งไปไม่ได้ก็เลยไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไร
ชุดนี้เข้าไปก่อนเพราะว่าชุดนี้เรายังไม่รู้เรื่องเราเข้ามาก่อน ก่อนที่จะประกาศออกมา ชุดที่หลังประกาศไม่มีใครมาแล้ว แต่นี่คือก่อนที่ประกาศออกมาที่พวกเราเข้ามาก่อนพวกเราไม่รู้เรื่อง อยากให้ครับเห็นใจให้ปล่อยพวกชุดเราเข้าไปก่อน ครับแค่ชุดนี้แหละ
เดือดร้อนหนัก
ใช่ครับเดือดร้อนหนัก
รายได้ยังไงนะพี่
รายได้มันก็ ไม่มีเลยครับตอนเนี้ย ต่อเที่ยวครับพวกผมวิ่งมาเที่ยว 2-3 พันเนี่ย 4-5 วัน 6 วันมาตกค้างอยู่นี่เราก็ไม่ได้แล้ว
ไปสำรวจราคาขายปลีกน้ำมันในฝั่งเมียนมานะครับพบว่าตอนนี้ปรับขึ้นลิตรละ 50-80 บาทครับตลอดทั้งวันยังมีชาวเมียนมามารอต่อคิวจำนวนมากนะครับหลายปั๊มจำกัดให้เติมเฉพาะรถเท่านั้นครับไม่ให้นำภาชนะมาสำรองนะครับชาวเมียนมาบางคนเนี่ยบอกว่าราคาน้ำมันเชื้อเพลิงที่ปรับตัวขึ้นส่งผลกระทบอย่างมากครับหลายคนต้องใช้น้ำมันในการทำงานแล้วก็สำรองเอาไว้ใช้กับเครื่องปั่นไฟครับ
แต่เขาไม่ให้เยอะ คือถ้าเราขับมอเตอร์ไซค์ไปเขาก็จะเติมให้ที่มอเตอร์ไซค์อย่างนี้เอง คือเขาจะไม่ขายให้แบบแกลลอนหรือว่า ตันหาอย่างเงี้ย คือเขาไม่ขายให้เยอะ เขาจะเติมให้แต่รถอย่างนี้
ราคานอกปั๊มแพงไหมครับน้ำมัน
นอกปั๊มเขาก็จะปรับขึ้นอยู่ ลิตรหนึ่งประมาณ50 ถึง 60
ปกติราคาเท่าไหร่
30เอง
ขึ้น20 บาท 30 บาท
ใช่
บรรยากาศที่จังหวัดท่าขี้เหล็กหลังจากทางการไทยตัดไฟ พบว่าไม่ได้กระทบกับชาวบ้านมากนักค่ะเพราะว่ามีการดึงไฟฟ้าจากลาวเข้ามาใช้แทนทำให้ตามบ้านเรือนตามสถานที่ต่างๆยังไม่ได้มืดสนิทในเวลากลางคืนนะคะแต่ว่ายังมีชาวบ้านบางส่วนออกมาหาซื้อพวกเครื่องปั่นไฟสำรองเอาไว้ ข้อมูลจากแหล่งข่าวในจังหวัดท่าขี้เหล็กระบุว่าที่ผ่านมาทางการเมียนมาใช้ไฟฟ้าที่ส่งจากประเทศไทยสัดส่วนคิดเป็น75%มีมูลค่าการซื้อขายเดือนละประมาณ 40 ล้านบาทแล้วก็มีจากลาว25%แต่ว่าในช่วงประมาณ 2-3 เดือนที่ผ่านมาหลังมีกระแสข่าวว่าไทยปราบปรามขบวนการคอลเซ็นเตอร์และจะตัดไฟฟ้า เมียนมาก็เลยไปซื้อไฟจากประเทศลาวผ่านแม่น้ำโขงมากถึง70%ทำให้การตัดไฟไม่ได้ส่งผลกระทบกับท่าขี้เหล็กมากนัก ส่วนการปราบปรามคอลเซ็นเตอร์ในจังหวัดท่าขี้เหล็กน่าจะเหลืออยู่น้อยมากค่ะแทบจะไม่ถึง 1% เพราะว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมาทางการเมียนมาได้ปราบปรามอย่างหนักเช่นกันแล้วก็มีการจับกุมผู้คนไปหลายร้อยคน